คุณผู้ชมครับกลับมามันกันต่อกับศึก muaythai ความมันระดับโลก 8 Max Muay Thai
คุณผู้ชมขอเสียงดังๆให้ชื่นใจสักหนึ่งรอบได้หรือเปล่า มาหนาแน่นนะครับถ้าดูทางบ้านและคิดว่าสนุกนะครับเราขอเรียนเชิญมาที่ Max Muay Thai Stadium pattaya นะครับอยู่หน้าปากซอยสุขุมวิท 42 เลย ยิ่งใหญ่อลังการจริงๆ นี่คือรายการมวยที่คนไทยทำเพื่อคนไทยนะครับเพราะฉะนั้นคนไทยมาได้บัตรซุปเปอร์ VIP ไม่ต้องเสียตังค์แม้แต่บาทเดียวครับมาชมที่นี่มันกว่ากันเยอะ
เอาละมาถึงมวยคู่รองคู่เอกของรายการในค่ำคืนนี้ครับเป็นการปะทะกันระหว่างยอดนักชกจากออสเตรเลียปะทะยอดนักชกไทยครับ
Our second main event tonight, ladies and gentlemen, a war between Australia and Thailand.
เอาละครับนักชกในมุมน้ำเงินครับนักชกจากออสเตรเลียสังกัดค่ายท่อแสงเทียนน้อยจังหวัดปทุมธานีวัย 21 ปีคนนี้นี่เรียกว่าเป็นนักชกจอมทรหดครับเรียกว่าจอมระห่ำและ fight ล่าสุดนี้ก็เสมอคะแนนนะครับกับยอดเพชรครับ
เรียกว่าเป็นนักชกที่แข็งเลยนะครับแล้ววันนี้ก็มีชาวออสซี่นะครับมาอยู่ในสนามเราหลายคนเลยทีเดียวนะครับมาวัดกันดูกันเลยกัน Ladies and gentlemen, our Australian fighter tonight, 21 years of age, training at Tor Sang Tien Noi Gym, reckless style fighter, all hard, all out style, holds a professional record of 30 professional fights with 21 victories.
สถิติการชกมาแล้ว 30 fight ชนะ 21 fight แพ้ 7 fight เราไปพบกับเขากันเลยดีกว่าขอเสียงต้อนรับนักชกในมุมน้ำเงินจากประเทศออสเตรเลียสังกัดค่ายทอแสงเทียนน้อยแชดคอลลิน
อ้าวประมาดังดัง Ladies and gentlemen, introducing our Australian warrior tonight, fighting out of the blue corner. Let's hear it for Chad Collins.
และคู่ต่อสู้ของเขาครับในมุมแดงนักชกจากจังหวัดเพชรบูรณ์สังกัดค่ายเพชรเจริญวัย 17 ปีสถิติการชกมาแล้ว 62 fight ชนะ 40 fight แพ้ 22 fight ครับ
And his opponent tonight, ladies and gentlemen, a young Thai warrior, 17 years of age, fighting out of Phetchabun, training at Petcharoen Gym. He knows how to use his angle well, likes to pressure his opponent and push them into submission. He holds a professional record of 62 professional fights with 40 professional victories.
เอาละครับเราไปพบกับเขากันเลยดีกว่าขอเสียงต้อนรับนักชกในมุมแดงจากจังหวัดเพชรบูรณ์เพชรมีชัยเพชรเจริญ
อ้าวกำลังใจคนไทยอยู่ไหน Ladies and gentlemen, introducing our Thai representative tonight, fighting out of Phetchabun, เพชรมีชัย เพชรเจริญ
เอาละครับเดินทางมาถึงคู่รองของรายการแล้วนะครับความมันความสนุกนั้นยังไม่หนีท่านผู้ชมไปไหนนะครับเพชรมีชัยเพชรเจริญครับจากไทย 69 กิโลกรัมครับเจอกับเช็คคอลินนะครับหรือว่าเช็ค ทอแสงเทียนน้อยจากออสเตรเลียครับ
เอาละครับมาถึงคู่ที่2คู่รองของรายการนะครับ69 กิโลกรัมครับมุมน้ำเงินครับเชดคอลลินครับ อายุ 21 ปีจากออสเตรเลียครับส่วนสูง 178 เซนติเมตรครับลูกศิษย์ของทางด้านแสงเทียนน้อยสอรุ่งโรจน์ครับอดีตนักมวยชื่อดังครับ ล่าสุดมาเสมอกับยอดเพชรเพชรรุ่งเรืองอย่างสนุกเลยนะครับ วันนั้นชกได้ประทับใจคนดูครับ ส่วนทางด้านเพชรมีชัยเพชรเจริญครับนักชกจากอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ครับนายเทิดทูนทองโทครับ อายุ 17 ปีส่วนสูง 178 เซนติเมตร ล่าสุดครับมาชนะน็อกสเปนเซอร์เกคอสกี้ครับจากสหรัฐอเมริกาได้ในยกที่2นะครับณเวที max สเตเดียม pattaya แห่งนี้ครับที่ซ้อมอยู่ค่ายมวยเพชรเจริญของคุณสมมาตรคำมาศครับ นี่ครับเป็นค่ายมวยดังที่จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ โอ้เป็นอีกหนึ่งนักชกรูปหล่อนะครับทางด้านเพชรมีชัย วันนี้มาเจอกับ นักชกต่างชาติแข็งๆอย่างเชดคอลลินครับ
รูปหล่อไม่แล้วหล่อไม่ธรรมดานะครับหล่อครบเครื่อง muaythai ด้วยกรรมการผู้ว่าบนเวทีนั้นเป็นกรรมการธนพัฒน์เสือแก้วนะครับให้คะแนน3ท่านนั้นมีวงศักดิ์แป้นละม่อม ธันวุฒิตังรองอนุสรณ์และก็ประภัยประเทศครับ
ทางด้านมุมน้ำเงินนี่ลูกศิษย์ของ แสงเทียนน้อยสอรุ่งโรจน์ครับหรือว่าจอมจุมพิษ
หรือว่า จอมจุมพิษนะครับ นี่ครับชมหน้าของกรรมการ ธนพัฒน์นะครับ
เอาละครับ เอาละครับก่อนจะไปชมการแข่งขันในมวยคู่รองคู่เอกของรายการในค่ำคืนนี้ครับ ในโอกาสนี้ครับขอเรียนเชิญผู้บริหารหนุ่มไฟแรงครับท่านประธานบริษัท Max Muay Thai คุณอาศิระต่อเจริญสุขครับ Ladies and gentlemen, please welcome Max Muay Thai President Mr. อาศิระต่อเจริญสุข คุณอาศิระครับจะขึ้นมามอบเหรียญที่ระลึก Max Muay Thai ให้กับนักชกมวยคู่รองคู่เอกของรายการในค่ำคืนนี้ทั้งสองคนครับ Mr. Asira will be presenting Max Muay Thai medal for the fighters of the second main event of tonight.
ขอเสียงปรบมือนะครับขอขอบคุณคุณอาศิระต่อเจริญสุขครับประธานบริษัท Max Muay Thai และช่วงนี้ได้เวลาสัมผัสความมันของมวยคู่รองเวทของรายการในค่ำคืนนี้กันแล้วครับ
ต้องขอบคุณ ประธานบริหารนะครับคุณอาศิระต่อเจริญสุข นี่คือคนหนุ่มรุ่นใหม่ที่นำพา muaythai โกอินเตอร์นะครับ คนที่ขึ้นไปถอดมงคลให้ทางฝั่งของเพชรมีชัยนี่ก็คือน้องชายของคุณสมมาตรคำมาศนะครับ เป็นคุณสุมาตราครับ คำมาศนะครับจาก ค่ายเพชรเจริญ ส่วนนี้เป็นทีมงานของทอแสงเทียนน้อยครับ
ซึ่งทางด้าน คุณตู่ครับจอมจุมพิษหรือว่าแสงที่น้อยสอรุ่งโรจน์นี่ก็มานะครับเดินทางมาตลอดนะครับ
มา อยู่ข้างล่างนะครับ
นักชกค่ายนี้ครับต้องบอกว่าเป็นประเภท
โอ้ย
ดุดันครับนี่ครับชิงออกก่อนเลยครับ
โอ้ไม่สนแล้วครับว่ามาจากทอแสงเทียนน้อยหรือเปล่าครับ
โอ้วันนี้เจอกับเพชรมีชัยครับช่วงหลังๆฟอร์มดีครับ
เอา โอ้โหย
ดูครับ
อย่ามามีศอกขวาครับเพชรมีชัย
เขาบอกกับผมว่าตอนนี้นี่เดินอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์นี่มีแต่คนรู้จักครับ
อ้าว
นี่แหละครับคือการชกที่สังกัด
แม่
Max Muay Thai ครับ
โอ้
โอ้โหศอกของเพชรมีชัยครับ
พูดถึงเรื่องนี้แล้วนะครับนำขบวนเกียรตินาวีก็อีกคนหนึ่งครับที่จังหวัดมหาสารคามนั้นรู้จัก
ไปไหนมีแต่คน ขอถ่ายรูปด้วยครับ
เพชรมีชัยนี่ก็อีกคนหนึ่งรูปหล่อแล้วอาวุธมวยครบเครื่องครับ
โอ้โหศอกครับเปิดฉากแรกกันเลยครับ
เช็คจากออสเตรเลียก็ไม่กลัวครับ ยาวเข้าไปโอ้ย
นี่ดูมีวงในเหมือนกันครับเชคคอลลิน
โอ้โห
ไฟก่อนแม่ พลิกกลับมาตีเสมอยอดเพชรเพชรรุ่งเรืองได้จังเมามันจริงครับในวันนั้น
โอ้ยปักศอกซ้ายสวนเลยครับ เพชรมีชัยมาพยายามจะเล่นงานบริเวณลำตัวครับ
โอ้โห
แล้วศอกขวามาแล้วครับเพชรมีชัย
นี่ครับแข้งซ้ายแล้วก็เสียบซ้าย เฉดเดินหน้าลุยโอ้ยอ้าวแล้วปิดมา ล้มลงไปด้วยกันทั้งคู่ครับ เพชรมีชัยต้องบอกว่าขู่ทันทีครับตั้งแต่ยกแรก
โอ้ยจังหวะสวนศอกขวานี่อันตรายครับดูครับ แต่เพชรมีชัยก็มีแข้งซ้ายเสียบซ้าย
ต้องบอกว่านักชกของทอแสงเทียนน้อยครับเป็นประเภทถนัดขวาแต่ต้องเตะซ้ายให้เป็นครับดูครับโอ้ยหมัดขวา วงในตี
แล้วต่อยกับมวยค่ายทอแสงเทียนน้อยนี่ต้องฟิตมา 200% นะครับ 100% ไม่ได้
ดูครับขนาดนักชกต่างชาติอาวุธมวยอาจจะสเปะสปะไปหน่อยแต่ว่าความทนและก็ความแกร่งตื้ออยู่แล้วครับค่ายนี้
อย่าช็อตอย่าหมดให้เห็นนะครับ
ดูครับโอ้โหแม้ว่าโดนนี่แต่แกทนได้ครับ และไม่มีถอยด้วยครับ พยายามดีดซ้ายหน้า โอ้โห
โอ้ย นี่ครับเงี่ยงปลาดุกครับ
ลูกเก่งของสมรักคำสิงห์เลยครับ
เอาพยายามจะหมุนศอกกลับ
ไม่มีโอ้โหอ้าว
โอ้ยอ้าวเจอหมัดขวาเข้าไป
โอ้ยแล้วมีลูกอัปเปอร์คัตขวาแล้วตามด้วยศอกเอาแล้วครับเฉดลุยเสียบซ้าย
โอ้ย
โอ้โห
โอ้ดูลูกเข่าของนักชกจากออสเตรเลียครับไม่ธรรมดาเลยครับเชิญ
จังหวะเด้งตีครับ ดูครับนี่โอ้โหอัปเปอร์คัตซ้ายแล้วนี่ครับตามแข้ง เอาละครับเพชรมีชัยยุบย่นไม่ได้เลยครับ
แกปักหลักแรกเลยครับ
ออกอาวุธไปเรื่อยครับโดนบ้างไม่โดนบ้างแต่ตื้ออย่างเดียวครับ
นักชกจากออสเตรเลียทำให้ผมนึกถึงใครรู้ไหมครับ
ครับ
บุญชู
โอ้โห นี่ครับ
เคยมาซ้อมอยู่กับแสงเทียนน้อยเหมือนกันครับบุญชูครับ
เอาละครับท่านผู้ชมว่าเรายังอยู่กับแปน max muaythai ครับนี่คือบรรยากาศสดๆนะครับส่งตรงจากเวที max สเตเดียม pattaya ครับ
ไม่ต้องถามว่ามันไม่มันครับเพราะเสียงเชียร์ในเวทีนี่ต้องบอกว่าโอ้แทบจะไม่ได้ยินอะไรเลยครับได้ยินแต่เสียงเชียร์อย่างเดียว
โอ้โหนี่ครับ ผลดีของการตื้อการชวนทะเลาะของเชคคอลลินครับ
โอ้ย
โอ้โหขวาครับ
โอ้โหแล้ว
ทิ่มตรงๆครับ
นี่ครับหมัดขวาของเชคคอลลินครับ นักชกจากออสเตรเลีย ผมนึกถึงบุญชูเลยครับตอนนั้นหนังบุญชูดังแล้วก็จอห์นเวพานี่มาซ้อมอยู่ที่ ค่ายของ แสง
ทอแสงเทียนน้อยครับ
ของ จอมจุมพิษครับแสงเทียนน้อยสอรุ่งโรจน์แล้วก็แกปักหน้าอกว่าบุญชู
โอ้โหชอบโอ้ยอ้าวแต่บนเวทีแม่พอถอยแล้วเจอเลยครับฟ้ามีชัย ของทางด้านเพชรมีชัยนะครับ
อ้าวพยายามจะดีดแข้งซ้ายหน้าครับแล้ว
นี่โอ้พยายามจะเตะ2ชั้นครับเพชรมีชัยโอ้ย
โอ้ย
แม่มีก้านคอครับ
เชคคอลลินนั้นมีทั้งแข้งซ้ายแข้งขวานะครับดูครับแล้วหมัดขวาทิ้งทั้งลำตัวเลยครับทิ้งทั้งไหล่ครับ
ต้องบอกว่าคนที่ชกกับเชดนี่เจ็บตัวทุกรายครับพยายามเกี่ยวแม่ ไม่คืนครับ
โอ้โหเอาแล้วครับดูครับ ครั้งล่าสุดที่เสมอนี่ก็เสมอแบบดูเดือดและคว้ารางวัลพิเศษไปด้วยนะครับ
โอ้โหวันนั้นเล้าใจแบบนี้แหละครับ เดินหน้าลุยไม่มีถอยครับเชคคอลลินโอ้โหเจอแข้งซ้ายเอาคืนด้วยขวา
โอ้โหนี่ครับ ดูแกปักหลักแรกเลยครับท้าดวลชวนแรกเลยครับเตะมาแกเตะไปต่อยมาแกต่อยไปฟันศอกมาแกสวนด้วยศอกเหมือนกัน
โอ้ยอ้าวเข้ามาเจอเข้าคืนเอาเพชรมีชัยตัวนิ่งนิ่งแล้ว
โอ้ย อ้าวแล้วดูครับเวลามานี่มาเป็นชุดเลยครับโอ้ยหมัดขวาครับที่ส่งร่างของเพชรมีชัยร่วงลงไปกองกับพื้นเวที
แต่ก่อนหน้านั้นเจอทั้งศอกเจอทั้งหมัดครับ
อ้าว
ยังขอสู้อยู่ครับเอาละครับเฉด
จัดหนักจัดเต็ม
วินาทีทองครับ
เอามาโอ้ยก้านคอเลยครับ
โอ้ ย ยืนก็ไม่ไหวแล้วครับดอกนี้ โอ้โห เขาทำได้ครับเชดคอลลินจากออสเตรเลียครับ
โอ้โห
โอ้นี่ครับผลของการตื้อเท่านั้นครับ โอ้
คือขอคนละทีเลยครับ
ยี่ห้อทอแสงเทียนน้อยครับ ไม่มีผิดหวังจริงครับ โอ้ ดูครับตอนนี้ยังไม่ฟื้นครับเอาเลยครับดูครับจังหวะแลกศอกไปก่อนครับ
โอ้ย ศอกซ้ายก่อนแล้วหมัดขวาตามแล้วมาเป็นชุดเลยครับดูครับนี่ครับ แล้วโอ้ยตวัดแข้งซ้าย
โอ้โหจังหวะนี่คือจังหวะน็อกโอ้โห้
โอ ย
ไม่ไหวเลยครับให้ยืนก็คงไม่ไหวจริงๆครับ
โอ้สวยงามจริงๆครับ
นี่ครับล่วงคาแข้งครับ
คุณผู้ชมครับมวยในค่ำคืนนี้นี่ดุเดือดจริงครับน็อกเอาท์หนึ่งคู่แล้วครับวันนี้แจกน็อกเอาท์กันกระจายซัดกันขนาดนี้เดี๋ยวเราไปลุ้นครับว่ารางวัลโบนัสหรือซุปเปอร์โบนัสจะแตกหรือไม่ครับ Ladies and gentlemen, it's time for bonus round. สนับสนุนโดยปุ๋ยโฟร์แมน ราคาเพื่อคนไทย คุณภาพเต็ม max Blue Corner Red Corner Bonus ปุ๋ยโฟร์แมน ได้โบนัสทั้งคู่รับไปคนละ 5,000 บาทครับ และผลการตัดสินจากคณะกรรมการ and the winner by ways of knockout Blue Corner Chad Collins คุณผู้ชมครับอย่าเปลี่ยนช่องมาไหนแล้วคู่หน้าคู่เอกของรายการในค่ำคืนนี้ครับ ไทยปะทะสกอตแลนด์ Next fight our main event of tonight Thailand versus Scotland อย่าเปลี่ยนช่องไปนะครับศึก muaythai ความมันระดับโลก8 Max Muay Thai